ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะเข้ามาทำการพูดถึงนะครับกิจกรรมใหม่กันดีกว่าในเกมของ Garena ของเรานะครับผมอ่า Garena Free Fire ของเรานั่นเองนะครับซึ่ง ในคลิปนี้นะครับผมในเกม Garena Free Fire นะครับผมก็ได้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะนะนะครับก็กิจกรรมแรกเลยนะที่ผมอยากเข้ามาพูดนะครับผมในคลิปนี้ก็ขอเป็นกิจกรรมนี้เลยละกันนะครับเพราะไหนๆก็เป็น pop-up แรกเลยนะครับผมที่เด่นเข้ามานั่นเองนะครับผมนะคือกิจกรรมนี้ผม Go Off Fate นั่นเองนะครับผมอ่านะครับก็ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะมีระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับผมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเลยนะครับผมมานะครับก็คือให้เรามาเปิดหาของรางวัลนะครับผมโดยเราสามารถเปิดหาได้สองแบบด้วยกันนะครับจะมีในการสุ่มเปิดแบบธรรมดานะครับผมแล้วก็การสุ่มเปิดแบบพิเศษนั่นเองนะครับผมมานะครับนี่เห็นไหมครับซึ่ง พลังพิเศษนะครับกล้ามแห่งโซ่นะครับผมก็จะช่วยเสริมดวงชะตาให้แก่คุณนะครับมีโอกาสได้รับของรางวัลใหญ่สูงขึ้นนั่นเองนะครับถ้าหากเราซื้อพลังพิเศษมานะครับผมแล้วก็เช่นเคยเลยนะครับถ้าหากพบปัญหานะครับหรือว่าข้อผิดพลาดนะครับผมเกี่ยวกับอีเวนต์ในเกมนี้นะครับอีเวนต์นี้นะครับก็สามารถติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า Customer Service ได้เลยนะครับผมนะก็จะมีทีมงาน Free Fire นะครับที่อยู่ฝ่ายบริการลูกค้าก็จะมาตอบให้นั่นเองนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเช่นไอเทมไม่เข้าหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อแจ้งไปได้นะครับ โอเคแล้วผมนี่ครับผมเดี๋ยวเราจะลองมาเล่นกิจกรรมนี้กันเลยดีกว่านะครับผมมาครับ ก็สำหรับการหมุนแบบทั่วไปเฟสธรรมดานะจะเป็นการเสริมระดับน้ำ กล้ามทั่วไปนะครับแล้วก็ แบบพิเศษนะคือการเสริมระดับพี่โตขุดใจสิ่งนี้นะครับนี่อ่านะครับนี่เห็นไหมซึ่งของรางวัลนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนี่ให้ดูของรางวัลครับผมนี่ครับ เห็นไหม มี skin กระค้าด้วยนะครับผมนี่ครับมีค่าก็มาดีครับมีอัมบอยทีเจก็มีนะครับผมนี่ครับแล้วก็ ระวะอือๆอีกมากมายเลยนะครับผมมานะครับเราจะเข้ามาสุ่มให้ดูกันเลยเนาะเอาแบบเท่าไหร่ดี ห้าสิบเก้า diamond ไปเลยดีไหม กล้ามแผ่นโซ่นะเอากล้ามแผ่นโซ่ไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ยืนยันนะผม จัดไปครับ คราวนี้เพิ่มโอกาสเรียบร้อยแล้วนะครับผมในตอนนี้นะครับคือว่าเพิ่มโอกาสเรียบร้อยนะครับผมมาครับ จัดเลยครับผมสามเก้า diamond ครับได้มาเป็นกล่องสุ่มอาวุธนั่นเองนะครับในรอบนี้ นะครับมานะครับได้มากล่องสุ่มอาวุธอ่านะครับประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะซึ่งภายในนี้นะครับผมอยากที่บอกไปเลยนะครับว่าจะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครมี diamond เยอะนะครับผมก็สามารถมาลงทุนในการสุ่มได้นะครับและในทางกลับกันคือใครที่มี diamond น้อยๆอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับสุ่มทีละสามเก้า diamond ก็ได้ครับ ซึ่งเราสุ่มให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามสิบเก้า diamond เนาะเมื่อกี้นี้ก็ได้รับมานะครับเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนั่นเองนะครับผมมานะครับที่เราได้รับมานะครับจากกิจกรรมนี้มาอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ จัดเลยแล้วกันขอไปห้าสิบเก้า diamond เลยแบบไม่เพิ่มโอกาสแล้วกันนะครับปุ๊บ มาเป็นกล่องสุ่ม skin อาวุธปืนเช่นเดิมเลยอายไหมครับว่าในการที่สุ่มแบบสามสิบเก้า diamond นะครับก็ได้กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับสุ่มแบบห้าสิบเก้า diamond นะครับผมก็ได้มาเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนเช่นเดียวกันเลยนะครับผมอ่าเห็นไหมครับว่ามันก็แบบดีอยู่นะ ดีอยู่นะถ้าใครดวงดีนะครับผมก็เสี่ยงดวงเข้ามาสุ่มได้เลยครับแต่ถ้าใครคิดว่าดวงไม่ดีนะครับก็สุ่มทีละสามสิบเก้า diamond ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเพราะว่าห้าสิบเก้า diamond เพิ่มขึ้นมายี่สิบ diamond นะครับก็ถือว่ามูลค่าที่เพิ่มเข้ามาก็ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับใครที่แบบมี diamond น้อยๆก็สุ่มทีละสามสิบเก้า diamond ก็ได้นะฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของกิจกรรมโกนออฟเฟตนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะอ่านะครับ โอเคผมเดี๋ยวมาดูกิจกรรมขับไปกันเลยดีกว่านะครับที่เราจะเข้ามาฝากอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมในคลิปนี้นะครับนี่ ขอไปกิจกรรมนี้ดีกว่าครับผม Free Fire Color War นั่นเองนะครับผมนี่อ่านะครับซึ่งจะมาในรูปแบบของ Evo นะครับผมลูกแก้วแล Evo นั่นเองนะครับผมนี่ครับอ่าเห็นไหม มาในรูปแบบของ Evo นั่นเองนะครับซึ่งเซตนี้นะครับผมประจำสัปดาห์นี้ผมมองว่าสวยนะ ดูสวยดีเลยนะครับผมครับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับนี่ครับซึ่งผู้ชายเรานะก็จะมีเป็นเสื้อสีแดงนะครับเสื้อสีฟ้านะครับผมแล้วก็เป็นเสื้อสีเหลืองนั่นเองนะครับนี่อ่าผู้ชายเราดูดีไหมเสื้อดูสวยมากเลยนะครับผู้หญิงก็เช่นเดียวกันเลยนะครับเสื้อสีเหลืองนะครับเสื้อสีฟ้านะ แล้วก็เสื้อสีแดงนั่นเองนะครับซึ่งผู้หญิงนะก็จะมีแว่นตาเสริมเข้ามาด้วยนะเห็นไหมครับผู้ชายเราจะไม่มีแว่นตานะครับแต่ผู้หญิงเรานะครับจะมีแว่นตามานั่นเองนะครับแต่ผู้ชายเรานะครับผมมีทรงผมนี่ทรงผมเกมเมอร์นะครับดูสวยมากเห็นไหมอ่าผู้ชายเราก็เด่นด้านทรงผมนะครับผู้หญิงมีแว่นตาแค่นี้แหละนะครับสวยที่แว่นตาผมผู้ชายสวยที่ทรงผมครับเพราะว่าทรงผมผู้หญิงผมว่ามองว่าเฉยๆนะแค่ขับเปียธรรมดานะครับเฉยๆเลย นะครับผมการผมมองว่า ผู้ชายเนี่ยครับเสื้อสวยมากนะนี่ครับผมและเราก็ยังสามารถแลกพิมพ์เขียวได้อยู่ด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบมีพิมพ์เขียวของซีซั่นที่แล้วเหลืออยู่นะครับก็สามารถเข้ามาแลกได้แบบผมนะครับแลกเลยดีกว่านะครับเพราะว่าซีซั่นที่แล้วนะครับผมไม่ค่อยชอบเนี่ยก็เลยสุ่มใกล้มาก็เก็บไว้นะครับ เราเลยจะเอามาแลกนะครับผมในซีซั่นนี้นะครับผมเราก็สามารถเข้ามาแลกได้นี่นะครับแป๊บหนึ่งนะมันแลกไม่เข้าครับ ไม่รู้ว่ากิจกรรมมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับในส่วนนี้นะสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาแลกกัน นี่ผมมาครับมีปัญหาอยู่ที่เน็ตผมใช่ไหม หรือว่ามีปัญหาที่เกมหรือมีปัญหาที่เน็ตเนี่ย สักครู่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้โหลดอยู่นะครับโหลดอยู่ครับสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาผมสักครู่โอเคผมก็ตอนนี้นะครับผมเรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อกี้เกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับมาเดี๋ยวเราเข้ามาแลกดูกัน ว่าจะแลกได้ยังโอเคผมตอนนี้นะครับ เราก็สามารถแลกได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของพิมพ์เขียว Color War นั่นเองนะครับตอนนี้แลกได้แล้วเห็นไหม ว่าเราสามารถแลกได้เรียบร้อยนะครับนี่ได้มาเรียบร้อยนะครับพิมพ์เขียวนะ Color War นี่ครับผมสวยมากๆนะครับผมนี่ได้มาแล้ว นะครับผมนี่ครับแล้วเราก็จะสามารถเข้ามาแลกได้นะ ซึ่งผมมองว่าเซตผู้ชายนี่ดูสวยเหมือนกันนะ ผู้หญิงนี่ก็ดูดีนะมีแว่นตานะของผู้ชายเราก็ดูดีนะครับอันนี้ผมก็อยากแลกเหมือนกันนะ เสื้อสีฟ้านี่นะครับผมกับว่าจะใช้พิมพ์เขียวสองอันในการแลกนะครับส่วนถ้าเป็นเซตสีแดงเราจะใช้พิมพ์เขียวสามอันในการแลกนะครับลูกแก้วแลเจ็ดลูกนะครับอันนี้ลูกแก้วแลแค่ห้าลูกนะครับผมแล้วก็นี่ลูกแก้วแลสามลูกนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับว่าใช้สามลูกห้าลูกเจ็ดลูกนะครับผมแล้วก็พิมพ์เขียวเริ่มที่หนึ่งนะครับสองพิมพ์สามพิมพ์นั่นเองนะครับก็สามารถเข้ามาแลกได้นะผมมองว่าเซตสีเหลืองนี่ก็สวยนะแต่ผมว่า แต่ผมมองว่าเซตสีฟ้าสวยกว่านะ แต่เซตสีแดงผมว่ามันจะสู้เซตสีฟ้าไม่ได้นะเซตสีแดงที่มันสวยคือมันจะมีออร่าเรืองแสงไหมครับรอบๆมันมีออร่าเห็นไหมนี่มันมีออร่านั่นเองสวยมากนะครับแต่ถ้าเป็นเซตสีฟ้าแล้วก็เซตสีเหลืองนะก็มีออร่าเช่นเดียวกันครับผมแต่ว่าออร่านะครับก็ไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะครับในส่วนนี้ นะครับแต่ว่าก็ดีอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยแลกแล้วกันนะครับผมในส่วนนี้ครับเราก็เก็บไว้ก่อน นะครับซึ่ง ในการสุ่มหนึ่งรอบนะจะเสียหกสิบ diamond ในการสุ่มหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ในการสุ่มห้ารอบนะจะเสียสองร้อยเจ็ดสิบ diamond นะครับผมในการสุ่มห้ารอบนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาทำการสุ่มนะครับในส่วนของกิจกรรม อี โว ใหม่นะครับนี่ อี โว ใหม่ก็ สามารถเข้ามาทำการสุ่มได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากสุ่มเนาะเพราะว่ามันใช้งบประมาณไม่เยอะเลยนะครับในการสุ่มประหยัดด้วย นะครับผมใช้แค่เท่าไหร่เนี่ย เริ่มที่หกสิบ diamond นะครับผมในการสุ่มหนึ่งรอบแล้วก็ห้ารอบนะอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบ diamond นะครับซึ่งจะประหยัดไปสามสิบ diamond เลยนะครับในการที่คุณสุ่มห้ารอบนั่นเองนะครับนี่ สวยมาก นะครับอ่าก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผม อี โว ใหม่นั่นเองนะครับ อี โว Color War เนาะฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคผมมาครับเดี๋ยวอีกหนึ่งกิจกรรมดีกว่านะครับมาขอไฟหนึ่งกิจกรรมแล้วเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วแล้วกันนะครับคือกิจกรรมนี้ผม Pink Rapper Bot นั่นเองนะครับผมนี่ครับนะนะครับ ก็ สำหรับกิจกรรมนี้ผมกิจกรรม Pink Rapper ใช่ไหมหรือว่าขอ ห้า พี ขออภัยด้วยนะครับผม Pink Rapper Bot นะครับผมมานะครับ ในตัวของกิจกรรมนี้นะครับผมนี่อ่านะครับก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะเป็นกล่องสุ่มนะครับซึ่งในการสุ่มนะจะเสียสามสิบ diamond นะครับผมในการสุ่มหนึ่งรอบนะครับและในการสุ่มสองรอบก็เสียหกสิบ diamond นะครับสุ่มสิบรอบนะครับก็จะเสียสามร้อย diamond ในการสุ่มแบบสิบรอบนั่นเองนะครับนี่นะครับถ้าผมสุ่มแบบสิบรอบนะก็จะประหยัด diamond ผมไปนะประมาณยี่สิบ diamond เพราะเรามีคูปองลดราคาอยู่นั่นเองนะครับนี่อ่านะครับก็ สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะครับ ซึ่งภายในกล่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยทรงผมนะครับ นี่เสื้อ นะครับผมเสื้อหลวงพี่แจ๊สนะใช่ไหมเสื้อพี่แจ๊สนั่นเองนะครับ แล้วก็กางเกงนะครับ นี่อ่านะครับ เห็นไหมครับ มีแว่นตาด้วยนี่แว่นตาก็มีนะครับ นี่อ่านะครับ ผู้หญิงก็มีนะเซตผู้หญิงดูน่ารักน่ารักก็มีนะ เห็นไหมครับ มีเยอะอยู่นะ นี่ครับผมภายในกล่องสุ่มนะก็มีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่สามารถมาลุ้นโชคได้นะครับผมนะนะครับ ซึ่ง ของรางวัลภายในกล่องนี้นะครับ จะเริ่มต้นที่สามสิบ diamond นะอ่านะครับ เริ่มต้นที่สามสิบ diamond นะ แล้วก็มีโคเคนนะครับ นี่โคเคนหนึ่งอันสองอันนะครับห้าอันแล้วก็สิบอันนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับโคเคนนะครับผมในส่วนนี้นะครับ ก็สามารถนำเข้ามาแลกของรางวัลได้นะครับผมนี่ครับ นี่ของรางวัลโคเคนนะครับ นี่อยู่ไหน ไม่ใช่นี่นะครับ ไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ไหนเนี่ยนี่อ่านะครับแลกของรางวัลเฟสสี่นั่นเองนะครับผมนี่ครับ ที่เราสามารถเข้ามาแลกได้นะครับ เก็บไว้แค่หนึ่งโคเคนนะครับ ผมก็สามารถแลกได้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องสัมภาระนะกองไฟนะครับผมนี่ครับเรียก airdrop นะครับ แล้วก็แผนที่สมบัตินะครับสามวันนะผมใช้แค่หนึ่งอันหนึ่งโคเคนในการแลกนั่นเองนะครับแต่ถ้าเรามีสองโคเคนนะครับผมก็สามารถแลกเป็นซีส่วนแห่งความทรงจำได้นะนี่ก็มีตัวละครเยอะแยะมากมายนะ เห็นไหมครับว่ามีของรางวัลให้เราแลกได้อยู่นะในส่วนนี้นะครับพูดง่ายๆคืออยากที่คุณเสียเนื้อสุ่มสามสิบ diamond นะครับไม่เสียเปล่าเลยเนาะก่อนให้คุณแค่โคเคนนะครับผมโคเคนคุณจะสามารถนำมาแลกของรางวัลง่ายนะครับผมเห็นไหมครับว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมใครที่อยากจะเข้ามาสุ่มนะครับ ก็สามารถเข้ามาทำการสุ่มได้เลยนะครับผมสุ่มแล้ว คุณจะได้รับมาเป็นโคเคนนี่อ่าเห็นไหมครับ แล้วก็อยากได้รับมาเป็นพวกเซตแฟชั่นนะมีโอกาสได้เซตแฟชั่นหาวอด้วยเห็นไหมภายในก่อนนะครับ ก็จะมีเป็น เซตแฟชั่นหาวอที่คุณสามารถสุ่มแล้วได้รับมาได้นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวมาฝากอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วกันนะ นะครับผมกิจกรรมสุดท้ายแล้วแล้วกัน นะครับผมที่เราจะเข้ามาฝากแล้วกันนะครับ จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วนะครับ ผมในคลิปนี้ นะครับ นี่คือกิจกรรมนี้ผม แบบหนึ่งนะครับ ขึ้นความมันนะครับซัดโคโค่นั่นเองนะครับผมมานะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือว่าแค่ให้เรานะครับผมเข้ามานะครับ นี่แค่ให้เรานะครับ เข้ามาทำการเล่นนั่นเองนะครับผมนี่ครับให้เราเข้ามาทำการเล่น นะครับผมแล้วก็ไปคิวคนให้ได้นะครับ ซึ่งคุกการคิวคนนะครับ คุณสามารถเข้าไปเก็บมะพร้าวได้นะครับผมนี่ครับกะมะพร้าวนั่นเองนะครับหนึ่งอันหนึ่งอันคุณสามารถไปเก็บได้ นะครับจากการที่คุณคิวคนนะครับจากกองศพนั่นเองนะครับ หรือไม่เพื่อคุณคิวไว้แล้วนะครับ คุณวิ่งไปเก็บครับนะนะครับ คุณสามารถวิ่งไปเก็บได้นะเวลาคุณเห็นเพื่อคุณคิวแล้วใช่ไหมครับ เพื่อคุณคิวศัตรูตายปุ๊บคุณวิ่งไปเก็บได้นะเพราะว่ามันสามารถละกันได้นะผมในส่วนของมะพร้าวนั่นเองนะครับโคเคนมะพร้าวนะสามารถละกันได้ครับก็ให้คุณคิวไปสิบรอบนะการสุดท้ายคุณวิ่งไปเก็บไม่ทันครับ เพื่อคุณเอาไปได้เช่นเดียวกันเลยนะครับไม่ใช่เพื่อคุณก็ไปได้นะอย่างเช่นทีมฝ่ายตรงข้ามมาเจอเอ้ยมีคนยิงคนตายหมดแล้วคุณยังไม่เก็บมะพร้าวทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับก็สามารถเก็บมะพร้าวจากกล่องศพได้เช่นเดียวกันเลยนะครับผมดังนั้นนะครับผมคือใครไวใครได้นะในส่วนนี้หลังจากที่คุณนะครับ เข้าไปครับการเก็บมะพร้าวเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนี่นะครับเก็บมะพร้าวนะครับครบสิบลูกนะผมรับไปเลยนะครับคูปองแลกเปลี่ยนอาวุธปืนนะครับผมนี่ครับอ่านะครับหนึ่งใบนะฟรีๆเลยนะครับผมคือสูงสุดรับได้ห้ารอบคือคุณก็เก็บมะพร้าวอย่างน้อยห้าสิบลูกนะครับคุณก็จะรับกล่องสุ่ม skin ปืนห้าใบฟรีๆเลยนะครับผมแล้วก็การล่าสังหารนะครับแลกได้สูงสุดห้าสิบรอบอ่าห้าสิบครั้งนะในส่วนนี้โดยใช้สามโคเคนนะครับมะพร้าวในการแลกนั่นเองนะครับคุณก็สามารถไปคิวคนไปเก็บจากกล่องศพแล้วก็มาแลกได้นะครับรวมไปถึงกล่องศพนี่กล่องศพครับผมสมบัติแห่งทะเลทรายนะครับคุณก็สามารถรับได้เช่นเดียวกันเลยนะครับโดยใช้มะพร้าวนะครับจำนวนยี่สิบห้าลูก นะครับผมในการที่เข้ามาแลกนั่นเองนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับขึ้นความมันนะครับศาสตร์โคโค่นั่นเองนะครับผมนะนะครับฝากไว้ด้วย อ่ะนะครับผมก็ไปว่านะครับผมค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้กับผมนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเช่นเดียวกันนะครับแล้วเรานะครับผมก็ค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมการว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมเปา TWS นะครับผมก็ จากมาขออนุญาตลาเพื่อนกันละคนนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายกับเพื่อนๆสวัสดีครับ